สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมบ้านที่มัน หลังเก่านั่นแหละแต่ว่าติดกระจกแล้วอยากพาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าติดกระจกแล้วเป็นยังไง ติดกระจกแล้วพามาเบิ่งเนาะ สำหรับใครที่ยังบ่ได้เบิ่งก็สามารถไปเบิ่งได้ในคลิป รอบๆบ้านคลิปภายในบ้านเนาะอันนี้ที่พามาเบิ่งแบบ ติดกระจกเป็นยังไง อาจสิบ่ได้ถ่ายรอบๆละเอียดเนาะจ้าเนาะเน้นเบิ่งกระจกที่ทางร้านติด กระจกแล้วที่เป็นทางไหน สวยงาม พาชมไปแล้วกะสิ ชมเร็วจักหน่อย เพราะว่าเน้นมาเบิ่ง กระจก นี่ สวยงามเลย เหลือติดผ้าม่าน ติดผ้าม่านกับอัน เก็บรายละเอียด เพิ่มเติม ในเรื่องของสี นี่ ลงสีภายในเรียบร้อย ฝ้ายิบซ้ำผนังสมาร์ทบอร์ด ติดกระจกแล้วกระจกใส กระจกใสกระจกใส หน้าต่าง สวยงามมาก ติดกระจกแล้วก็สิประมาณนี้ สวยสวยสวย สวยงามหลังพอดีน่ารักน่ารัก สำหรับ ใครต้องการบ้านหลังน้อยๆน่ารักน่ารักหรือว่า ใครมีงบบ่หลายเนาะ ก็สามารถสร้างแบบนี้ได้ก็เติมห้องน้ำเอา หรือว่าจะสั่งทางร้านเพิ่มห้องน้ำให้ก็ได้ ก็อาจสิเพิ่มเงินไป หลังนี้ก็ติดกระจกแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้านี่ หลังนี้ มีหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ติดกระจกแล้วคือกันเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ติดกระจกสวยงาม พาไปดูหลังนี้ได้อบัดนี้ หลังนี้ก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะ แต่ว่าตอนพาชมนั่นภายในยังบ่เสร็จดีปานใด ติดกระจกแล้วเบิ่งจากข้างล่างขึ้นไป ติดกระจกติดผ้าม่านก็สวยงามเลยบัดนี้ ด้านหน้าดูสิ นี่ ติดกระจกแล้วก็สิประมาณนี้ ฟังนี่เด้ด้านข้างเด้ ติดเหมือนกัน นี่หน้าต่างก็สิเปิดประมาณนี้ สวยงาม จะไปเบิ่งข้างบนเนาะ บรรยากาศแบบติดกระจก ขึ้นมาก็จะเจอห้องครัวเลย นี่กว้างใหญ่ กระจกนี่มันสีขี้ฝุ่นก่อนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนแล้วทางร้านก็เปิดกระจกไว้ เปิดประตูไว้ เดี๋ยวตอนส่งมอบก็เก็บรายละเอียดทุกอย่าง เนี่ยห้องครัวก็มีหน้าต่างระบายอากาศอย่างดี กระจก ติดกระจกให้เรียบร้อยสวยงาม มีเคาน์เตอร์ให้หนึ่งชุด ห้องครัวกับกว้างเลย ประตู ลงสีเรียบร้อย ตอนพาชมนั่นภายในลงสียังบ่เสร็จ นี่ช่อง service ไฟ หน้าต่างฝั่งนี้ก็สองชุด ฝั่งนี้เป็นบานใหญ่ กระจกบานใหญ่เลยฝั่งนี้ สวยงามสวยงาม ห้องน้ำใหญ่เลยห้องน้ำนี่หน้ากว้าง3 เมตรเลยห้องน้ำ สวยงามสวยงามใครอยากได้ก็ติดต่อทางร้านเลย ติดต่อโดยตรงเลย ค่ะ ติดกระจกให้แล้ว บรรยากาศตอนติดกระจกเนาะ สวยงามมาก ตรงนี้ก็มีหน้าต่างหนึ่งตัว
ท่านผู้ชมท่านใดอยากเบิ่งคลิปบ้านแบบละเอียดทั้งสองหลังก็สามารถไปเบิ่งได้จ้าเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้เนาะอยู่ในคอมเมนต์สามารถไปเบิ่งได้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮา ขอบคุณหลายๆจ้า ลาไปก่อน สวัสดีจ้า